โลกไม่เคยปฏิเสธ ทุกเหตุการณ์แม้ผ่านวันเวลามานานแสนนานนับพันปี ได้ถูกถ่ายทอดเป็นพงศาวดารประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา สารคดีชุดนี้นับเป็นบันทึกอีกหน้าหนึ่งของจีน เป็นบันทึกหน้าใหม่ที่บ่งบอกว่าทุกตารางนิ้วของแผ่นดินนี้ ได้ซุกซ่อนความน่าสนใจ ความมหัศจรรย์ต่างๆไว้ เพื่อรอวันเปิดเผยออกสู่สายตาชาวโลก มหัศจรรย์แผ่นดินจีน พระราชวังกู้กง พระราชวังโบราณแห่งนี้มีชื่อว่าพระราชวังกู้กง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังจือจิ้นเฉิง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่ง แม้ว่าพระราชวังนี้จะก่อสร้างมานานแล้วถึง ห้าร้อยหกสิบ ปี แต่ก็ยังหลงเหลือและตกทอดให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้า ภายในพระราชวังแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างขวางถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ตารางเมตร ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่พระราชวังกู้กงจะกลายเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตที่สุดของประเทศจีน ภายในประกอบด้วยพระที่นั่งและพระตำหนักมากมายถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลัง ตัวเลขนี้ถือได้ว่าเป็นตัวเลขมงคลเพื่อเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าฮ่องเต้จีนทรงมีพระบารมีล้นพ้น กล่าวกันว่าถ้าให้ทารกแรกเกิดมาอยู่ในพระตำหนักเหล่านี้เพียงวันละหลัง กว่าจะอยู่ครบทุกพระตำหนัก ทารกก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุถึง ยี่สิบเจ็ด ปีครึ่ง พระที่นั่งไทเหอเตียน หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระที่นั่งจินหลวนเตี้ยน เป็นพระที่นั่งที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังโบราณกู้กง พระที่นั่งไทเหอเตียน เป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ในสมัยราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง ทรงใช้เพื่อประกอบพระราชพิธีที่สำคัญ ในระหว่างการประกอบพระราชพิธี เบื้องหน้าของพระที่นั่งจะเต็มไปด้วยควันธูปที่ลอยตลบอบอวน ประกอบด้วยเสียงมโหรีที่ดังขึ้น ขุนนางอำมาตย์ทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ต่างหมอบตามขั้นบันได และตามลานกว้างเบื้องหน้าองค์ฮ่องเต้ เสียงสดุดีพร้อมๆกันสามรอบว่า ทรงพระเจริญยั่งยืนหมื่นหมื่นปี ดังกึกก้องไปทั่ว ส่งผลให้บรรยากาศของพระที่นั่งแห่งนี้ดูเคร่งขรึมและน่าเกรงขาม นี่คือพระที่นั่งไทเหอ และนี่คือพระที่นั่งจงเหอ และพระที่นั่งเป่าเหอ พระที่นั่งทั้งสามหลังทรงใช้เป็นที่ว่าราชการของฮ่องเต้ หินลายมังกรแผ่นนี้ตั้งอยู่ด้านหลังของพระที่นั่งเป่าเหอ เป็นหินลายแกะสลักที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระราชวังหลวง มีความยาว สิบหกจุดห้าเจ็ด เมตร กว้าง สามจุดศูนย์เจ็ด เมตร หนักถึง สองร้อย ตัน นอกเหนือจากความสวยงามมองเห็นจากภายนอก แต่ยังแฝงไว้ถึงความพยายามของคนในสมัยนั้นที่ต้องขุดเจาะเพื่อให้ได้หินก้อนขนาดใหญ่นี้นำมาแกะสลักเป็นรูปลายมังกร ในพระราชวังหลวงแห่งนี้ยังมีพระราชอุทยานที่สวยสดงดงาม เป็นความสดชื่นรื่นรม เป็นมนต์เสน่ห์ที่ประสานไปกับความโอ่อ่าของพระราชวัง ในปัจจุบันนี้ พระราชวังกู้กงได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่ใหญ่โตที่สุดของประเทศจีน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเอาโบราณวัตถุอันล้ำค่าของจีนไว้กว่า เก้าแสน ชิ้น หากจะมีคำกล่าวที่ว่าเมืองปักกิ่งเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ดีเด่นแล้ว พระราชวังโบราณแห่งนี้จัดเป็นยอดแห่งสถาปัตยกรรมที่โอ่อ่าสง่างาม อยู่เคียงคู่ไปกับกรุงปักกิ่งได้อย่างกลมกลืน ให้คนรุ่นหลังเฝ้าชื่นชมไปกับความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบโบราณของจีน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีชื่อว่าเทียนฐาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ของจีนทรงใช้ประกอบพิธีบวงสรวง และอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าบนสวรรค์เพื่อปกปักคุ้มครองให้การเก็บเกี่ยวตลอดจนข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ เทียนฐานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีเนื้อที่ถึง สองจุดเจ็ดสาม ล้านตารางเมตร กว้างเป็นสองเท่าของพระราชวังกู้กง ซึ่งเป็นพระราชวังที่ใหญ่โตที่สุดของจีน นอกเหนือจากเทียนฐานจะจัดเป็นศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดของจีนแล้ว เทียนฐานยังถือได้ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นจากจินตนาการอันกว้างไกลของมนุษย์รูปทรงกลมๆหลังคากระเบื้องเคลือบที่ใช้สีฟ้า เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความหมายว่าแท่นบวงสรวงสวรรค์แห่งนี้และเทียนฐานตั้งอยู่บนดินแดนของสวรรค์ ต้นสนป๋อที่ปลูกไว้อย่างหนาแน่นช่วยเพิ่มความเร้นลับให้แก่เทียนฐานไม่ใช่น้อย สนป๋อเก้ามังกรต้นนี้เล่ากันว่าปลูกขึ้นเมื่อสมัยราชวงศ์หมิงผ่านลมผ่านฝนผ่านวันเวลามากว่าห้าร้อยปีแล้ว ชีเหนียนเตี้ยน พระตำหนักสำหรับการอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าบนสวรรค์ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นองค์ประธานของเทียนฐาน ท้องพระโรงที่สูงถึงสามสิบแปดเมตร หลังคาสีฟ้าที่ลดหลั่นเป็นชั้นๆเปรียบประหนึ่งท้องฟ้าที่มีความสลับซับซ้อน ภายในพระตำหนักฉีเหนียนเตี้ยน มีเสาไม้นำหมู่ยี่สิบแปดต้นเรียงเป็นวงแหวนส่วนสี่ต้นที่อยู่กลางวงแหวนนั้นมีชื่อว่าเสาบ่อมังกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนฤดูกาลทั้งสี่ของจีน จายกงพระตำหนักซึ่งฮ่องเต้ประทับเพื่อถือศีลกินเจเป็นเวลาสามวันก่อนที่จะทรงประกอบพระราชพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน พระตำหนักจายกงแห่งนี้แตกต่างจากสิ่งปลูกสร้างอื่นๆในบริเวณเทียนฐานตรงที่หลังคาจะมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียวอันแสดงถึงความศรัทธาที่ฮ่องเต้มีต่อเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ส่วนที่นี่มีชื่อว่าจิ้งเทียนเตี้ยน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้มาชำระพระวรกายและผลัดเปลี่ยนฉลองพระองค์ นี่คือหวงฉงยี่ เป็นที่ประดิษฐานป้ายจารึกพระนามฮ่องเต้องค์ก่อนๆที่สวรรคตแล้ว ที่บริเวณเทียนฐานยังมีกำแพงสะท้อนเสียงที่ลือชื่อ
听到我的声音了吗？
我听见了，你再小点声，很清楚啊。
หากเราหันหน้าพูดกับกำแพงเพียงเบาๆคนที่ยืนห่างไปอีกฟากหนึ่งจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีแผ่นหินสามเสียงประหลาดมากเมื่อยืนปรบมือบนแผ่นหินแผ่นที่หนึ่งก็จะมีเสียงปรบมือสะท้อนกลับหนึ่งเสียงและหากยืนปรบมือบนแผ่นที่สองและสามก็มีเสียงปรบมือกลับสองเสียงและสามเสียงตามลำดับ ถัดไปทางทิศใต้คือหยวนซิวฐานหรือแท่นเนินกลมนั่นเอง เป็นแท่นที่ฮ่องเต้ทรงใช้เวลาประกอบพิธีบวงสรวงสวรรค์ เป็นสิ่งปลูกสร้างทรงกลมสามชั้น แผ่นหินบันไดหินล้วนมีจำนวนเป็นเลขเก้าทั้งสิ้น ทั้งนี้เพราะเลขเก้าเป็นเลขคี่ที่สูงสุดอันเป็นสัญลักษณ์แห่งสวรรค์นั่นเอง เทียนฐานนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ทรงใช้ประกอบพิธีบวงสรวงสวรรค์เพื่อให้การเก็บเกี่ยวและข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์หากแต่ยังมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมโบราณของจีนซึ่งพบเห็นได้ยากในปัจจุบันนี้ พระราชอุทยานอีเหอหยวน หากจะพูดถึงพระราชอุทยานของจีนที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน คงต้องเป็นราชอุทยานอีเหอหยวน แถบชานเมืองกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทั้งชาวจีนและชาวต่างประเทศ ราชอุทยานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณเกือบสองร้อยห้าสิบปีที่แล้ว จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พระนางซูสีไทเฮาทรงนำเอาเงินงบประมาณของกองทัพเรือเป็นเงินถึงห้าล้านตำลึงเพื่อมาบูรณะสวนนี้ให้สวยงามขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อีเหอหยวนแห่งนี้มีส่วนประกอบสำคัญอยู่สองส่วนคือ ภูว่านโซซานกับทะเลสาบคุนหมิงหู ด้านหน้าของภูว่านโซซานนั้น มีฝอเซียงเก๋อซึ่งเป็นศูนย์กลางของสิ่งปลูกสร้างสำคัญที่ใหญ่โตโออาและสวยงามมาก ส่วนทางด้านหลังของภูว่านโซซานนั้นเป็นสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาพุทธทรงทิเบต อีกส่วนประกอบสำคัญของอีเหอหยวนนั่นคือทะเลสาบคุนหมิงหูที่เงียบสงบซึ่งกินเนื้อที่สามในสี่ส่วนของราชอุทยานแห่งนี้ ความงดงามในทัศนียภาพของทะเลสาบคุนหมิงหูนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามดินฟ้าอากาศและฤดูกาล และไม่ว่าจะเป็นทำนบซีตี สะพานยี่ต่ายเฉียว หอเหวินซางเก๋อ และสะพานสิบเจ็ดช่องบนทะเลสาบล้วนแต่เป็นแหล่งที่มีทิวทัศน์งดงามทั้งสิ้น นอกเหนือจากความงดงามของวิวทิวทัศน์ ราชอุทยานแห่งนี้ยังมีโบราณวัตถุล้ำค่าที่มีความวิจิตรประณีตมากมาย วัวสำริดที่อยู่ข้างๆสะพานสิบเจ็ดช่องเป็นงานประติมากรรมชั้นเยี่ยมในสมัยโบราณของจีน ศาลาทองสำริดที่หนักถึงสองร้อยเจ็ดตันแห่งนี้เป็นของดีที่หาดูได้ยากจากที่อื่นและส่วนเรือหินลำนี้มีขนาดใหญ่โตเป็นที่หนึ่งของประเทศจีน ระเบียงยาวอีเหอหยวนที่เห็นอยู่นี้เป็นระเบียงที่มีความยาวมากที่สุดของจีนระเบียงยาวแห่งนี้ได้เชื่อมจุดต่างๆที่สามารถรับชมทัศนียภาพที่งดงามของสวนแห่งนี้ไว้ด้วยกัน เหนือคือและปลายเสาทุกต้นของระเบียงยาวล้วนตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมซึ่งเป็นภาพวาดของบุคคลทิวทัศน์ภูผาสายน้ำวิหกและบุปผารวม แปดพัน ภาพสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นระเบียงแห่งจิตรกรรม ราชอุทยานอีเหอหยวนถูกตกแต่งขึ้นโดยรวบรวมเอาจุดเด่นของอุทยานแถบภาคเหนือและภาคใต้ของจีนมาไว้ด้วยกันจึงได้จัดว่าราชอุทยานอีเหอหยวนเป็นสมบัติอันล้ำค่าในศิลปะการจัดอุทยานของจีน ถ้าหากจะว่าอีเหอหยวนเป็นราชอุทยานที่มีความเด่นตรงที่ใหญ่โตโออาหรูหราอันเป็นลีลาของราชสำนักแล้วอุทยานอื่นๆของชาวจีนที่อยู่ทางภาคใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงก็เปรียบเสมือนสาวชาวบ้านที่พอมีอันจะกินสวยเรียบๆแต่ก็มีเสน่ห์เย้ายวนใจ อุทยานแถบซูโจว นอกเหนือจากพระราชอุทยานที่เป็นของพระราชสำนักหรือของฮ่องเต้แล้ว ชาวจีนที่มีอันจะกินก็จะมีการสร้างอุทยานส่วนตัวทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง จะมีอุทยานของชาวบ้านอย่างมากมายไม่ว่าจะที่ซูโจวบูซีหยางโจวและหางโจวแต่ที่มากเป็นพิเศษและมีชื่อนั่นก็คืออุทยานซูโจวจนถึงขนาดมีคำกล่าวว่าอุทยานซูโจวเป็นยอดของอุทยานใต้แม่น้ำแยงซีเกียง เมืองซูโจวตั้งอยู่ตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงซึ่งมีอากาศอบอุ่นข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญหินไถหูที่อุทยานทั้งหลายมักนำมาใช้ประดับมีมากที่นี่ ดังนั้นบรรดาขุนนางคหบดีทั้งหลายจึงแข่งกันมาสร้างอุทยานณเมืองซูโจว ตามบันทึกในพงศาวดารเล่าว่า อุทยานที่ซูโจวนั้นมีจำนวนมากมายหลายร้อยแห่งกระจายอยู่ตามถนนใหญ่และตามตรอกซอกซอย และส่วนใหญ่แล้ว อุทยานที่ซูโจว มักจะอยู่บริเวณเดียวกับบ้านพักซึ่งกินเนื้อที่ไม่มากนัก แต่เด่นตรงที่ใช้เนื้อที่ที่มีอยู่จำกัดให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามและหลากหลายได้ ในจำนวนอุทยานซูโจวทั้งหลายที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นพิเศษได้แก่ศาลาซันลิ่งถิงสมัยราชวงศ์ซ่ง ศาลาซื่อจือหลินสมัยราชวงศ์หยวนศาลาเจ๋เจิ้งหยวนและศาลาหลิวหยวนสมัยราชวงศ์ชิง ความงามของอุทยานเจ๋เจิ้งหยวนนั้นอยู่ที่ความเข้าใจในการดัดแปลงสภาพธรรมชาติที่มีลำน้ำไหลผ่านถึงสามในห้าส่วนของเนื้อที่ โดยให้สิ่งก่อสร้างต่างๆตั้งอยู่ตามริมน้ำ บางส่วนของศาลาสร้างเกาะน้อยๆขึ้น นอกจากนี้ยังสร้างสะพานขนาดย่อมๆเพื่อให้กลมกลืนกับสายน้ำ ยังผลให้อุทยานแห่งนี้กลายเป็นศิลปะอุทยานที่งดงาม อุทยานหลิวหยวนแห่งนี้ มีชื่อเสียงในการวางแผนผังเป็นสัดส่วน อาศัยสิ่งปลูกสร้างเป็นแนวกั้น ทำให้ภายในอุทยานมีทิวทัศน์ที่แตกต่างกัน ทางซีกที่อยู่ตรงกลางและทิศตะวันตกของหลิวหยวนจะเป็นภูเขาและสายน้ำ ส่วนซีกที่อยู่ทางทิศเหนือเป็นทิวทัศน์แบบชนบท ส่วนสิ่งปลูกสร้างจะรวมกันที่ซีกตะวันออก ด้วยเหตุนี้หลิวหยวนจึงเป็นยอดแห่งความงามในการวางโครงสร้างที่ลงตัว ส่วนอุทยานซื่อจือหลินที่แปลเป็นไทยว่าอุทยานป่าสิงห์ โด่งดังตรงที่จัดเรียงหินไท่หูให้มีความสลับซับซ้อนแปลกหูแปลกตาจนได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรแห่งภูเขาเทียม ส่วนทางเล็กทางน้อยที่ไปภูเขาเทียมนี้ล้วนแล้วแต่คดเคี้ยว พอย่างเข้าไปใกล้ๆราวกับว่ากำลังอยู่ในเขาวงกตเห็นจุดหมายแค่เอื้อมแต่เดินไปไม่ถึงสักที ถ้ำแต่ละถ้ำในภูเขาเทียมมีทิวทัศน์ที่แปลกแตกต่างกันจนได้ชื่อว่าทัศนียภาพสิบแปดแห่งในสวนท้อนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างประเภทหอเรือนและศาลาหลายรูปแบบตั้งอยู่ระหว่างกลางของยอดผาหินทั้งหลาย ชาวจีนมักจะชมเมืองที่งดงามว่าเป็นเมืองแห่งอุทยาน เมืองซูโจวเมืองนี้นับว่าเป็นเมืองแห่งอุทยานดังสำนวนจีนแต่โบราณว่าบนฟ้ามีวิมานบนพื้นมีซูหัง ซูหังก็คือชื่อย่อของเมืองซูโจวนั่นเอง สุสานจักรพรรดิเหยียนตี้ จักรพรรดิเหยียนตี้และจักรพรรดิหวงตี้ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลของชาวจีน เมื่อจักรพรรดิหวงตี้สิ้นพระชนม์สุสานของพระองค์ตั้งอยู่ที่อำเภอหวงหลิงมณฑลซานซี ส่วนสุสานของจักรพรรดิเหยียนตี้นั้นตั้งอยู่ที่เนินลู่หยวนอำเภอหลิงเซียนมณฑลหูหนาน จักรพรรดิเหยียนตี้เป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าแซ่เจียงในยุคบรรพกาลของจีน เหยียนตี้นี่เองที่เป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์เครื่องมือทางเกษตรกรรมและสอนให้ราษฎรเริ่มรู้จักทำการเพาะปลูกบนแผ่นดินจีน พระคุณของพระองค์เทียบเท่ากับเทพเจ้า ดังนั้นจึงได้การสถาปนาจากชาวจีนเป็นเสินหนงซื่อซึ่งแปลว่าเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรม ในยุคที่เหยียนตี้ทรงดำรงชีวิตอยู่นั้น มนุษย์ยังไม่รู้จักการใช้ไฟ เลี้ยงชีพอยู่ได้โดยการล่าสัตว์เป็นอาหาร เหยียนตี้จึงได้คิดประดิษฐ์เลยกับซื่อเครื่องมือประเภทไถในยุคบรรพกาล และนำสมาชิกในเผ่าเพาะปลูกพืชประเภทข้าว นับว่าเป็นผู้ให้กำเนิดวัฒนธรรมทางการเกษตรของจีน ตั้งแต่นั้นมาชนเผ่าจีนจึงได้พ้นยุคอนารยธรรมที่กินเนื้อสัตว์ดิบ แล้วก้าวเข้าสู่ยุคเกษตรกรรม และด้วยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหลายพันปีของจีนซึ่งเป็นชาติเกษตรกรรมเหยียนตี้จึงได้รับความนับถือและบูชาจากชาวจีนตลอดมา นอกจากนี้แล้วจักรพรรดิเหยียนตี้ยังเป็นผู้ที่ริเริ่มวิชาแพทย์จีนและยาจีน เป็นผู้ที่ทดลองสมุนไพรมาใช้ในการรักษาโรคเป็นรายแรก ความตั้งใจในการศึกษาสมุนไพรนี้นับได้ว่าเป็นมรดกที่มีค่าต่อมนุษยชาติ ด้วยเหตุนี้เองคนรุ่นหลังจึงศรัทธาในผลงานอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิเหยียนตี้หรือเสินหนงซื่อ จึงได้ให้ชื่อตำรายาสมุนไพรเล่มแรกของจีนว่าตำราสมุนไพรเสินหนง นอกจากนี้ เหยียนตี้ยังเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีน ที่เปิดตลาดการซื้อขายสินค้าขึ้น นำใยป่านปอมาทำเป็นผ้า เอาไม้ถงมาทำเป็นขิมเพื่อให้ราษฎรได้รับความบันเทิง นอกจากนี้ ยังนำไม้มาทำเป็นเกาทันเพื่อเพิ่มแสนยานุภาพให้แก่บ้านเมือง เหยียนตี้ทรงมีพระคุณอย่างใหญ่หลวงต่อความเจริญรุ่งเรืองของชนชาติจีน ด้วยเหตุนี้ ฮ่องเต้ของจีนในทุกสมัยต่อมาทรงถือว่าสุสานจักรพรรดิเหยียนตี้เป็นปูชนียสถานและมีการวางระเบียบการบวงสรวงเอาไว้กล่าวคือ เมื่อถึงเวลาของการประกอบพิธีกรรม จะทรงแต่งตั้งขุนนางผู้ใหญ่มาเซ่นไหว้ ในปัจจุบันนี้ คนจีนทั่วทุกสารทิศต่างพากันมาเคารพบูชาสุสานจักรพรรดิเหยียนตี้บรรพบุรุษต้นตระกูลของเขาอย่างไม่เสื่อมคลาย สุสานจักรพรรดิหวงตี้ ที่แห่งนี้คือที่ราบสูงดินเหลืองเว่ยเป่ยมณฑลส่านซี เล่ากันว่าสุสานของเซียนหยวนหวงตี้บรรพบุรุษต้นตระกูลของชาวจีนอีกท่านหนึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอหวงหลิงมณฑลซีแห่งนี้ จักรพรรดิหวงตี้หรืออึ้งตี้เป็นหัวหน้าเผ่าในช่วงปลายของยุคบรรพกาลเป็นผู้ที่ทรงนำเอาหินและหยกมาทำเป็นอาวุธ นอกจากนี้ยังทรงเป็นผู้ที่คิดประดิษฐ์เกวียนเรือและเกาทันได้เป็นผลสำเร็จ จักรพรรดิหวงตี้ทรงร่วมกับจักรพรรดิเหยียนตี้พิชิตเผ่าหมานทางภาคใต้ทำให้ประเทศจีนเป็นเอกภาพเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ในรัชสมัยของพระองค์ได้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไหมเพื่อนำใยมาทอเป็นผ้า ปฏิทินกวนจือ ตัวหนังสือจีนหรือแม้แต่เครื่องดนตรีจากฝีมือของนักดนตรีในราชสำนักลิงหลุนสิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานความเจริญให้ชนชาติจีนในเวลาต่อมา ตามเทพนิยายจีนกล่าวว่าขณะที่หวงตี้สิ้นสุดพระราชกรณียกิจบนโลกและทรงขี่มังกรเหลืองขึ้นสวรรค์ราษฎรทุกทั่วสารทิศต่างพากันมาอ้อนวอนให้พระองค์อยู่บนแผ่นดินต่อไป แต่ไม่เป็นผลสำเร็จเมื่อมังกรเหินฟ้าไปชาวบ้านจึงนำเอาเสื้อผ้าและรองเท้าของพระองค์มาฝังไว้ที่นี่โดยทำเป็นสุสานสมมุติ แต่ก็มีบางท่านยืนยันว่าที่นี่เป็นสุสานจริงของจักรพรรดิหวงตี้ ทุกๆปี เมื่อถึงเทศกาลเชงเม้งชาวจีนจะพากันมาบูชากราบไหว้หวงตี้ที่สุสานแห่งนี้ และรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็จะแต่งตั้งข้าราชการมาจัดพิธีบวงสรวงทุกปี ที่สุสานแห่งนี้ มีต้นสนป๋ออายุกว่าพันปีมีมากกว่า หกหมื่น ต้นด้วยกัน โดยเฉพาะ ต้นสนป๋อที่อยู่ทางซ้ายมือของศาลเจ้าหวงตี้นั้นเล่ากันว่าจักรพรรดิหวงตี้ทรงปลูกด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง สนป๋อต้นนี้มีความสูงถึงสิบเก้าเมตร โคนต้นวัดโดยรอบสิบเมตร และจากการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ให้การยืนยันว่า สนป๋อต้นนี้มีอายุเกือบ ห้าพัน ปีแล้ว นับได้ว่าเป็นต้นสนป๋อที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดของจีนและของโลกด้วย และด้วยต้นสนป๋อนี้เองที่ชาวจีนยกย่องจักรพรรดิหวงตี้ เป็นบิดาแห่งต้นสนป๋อโบราณของโลก ตลอดระยะเวลา สองพัน ปีที่ผ่านมา ขงจื้อได้รับการยกย่องจากราชสำนักทุกยุคทุกสมัยว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาวจีน ท่านผู้นี้เป็นนักคิดนักศึกษาและยังเป็นผู้ให้กำเนิดปรัชญาขงจื้อที่รู้จักกันดีทั่วโลก อำเภอซีฟูมณฑลซานตงเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของขงจื้อ ก่อนหน้านี้ราวเก้าร้อยปี ฮ่องเต้เหวินจงแห่งราชวงศ์ซ่ง ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์เหยียนเซิ่งกงให้แก่ คงจงย่วน ซึ่งเป็นหลานรุ่นที่สี่สิบหกของขงจื้อ และนับตั้งแต่นั้นมาทายาทวงตระกูลของขงจื้อจึงได้มาพำนักอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ที่เรียกว่า ตำหนักตระกูลขงจื้อ ภายในตำหนักแห่งนี้มีห้องขนาดกว้างรวมเบ็ดเสร็จแล้วถึงสี่ร้อย